ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า Japan Expo Thailand Award 2022 ซึ่งได้ผ่านการคัดเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งไทยและญี่ปุ่น ในแขนงต่างๆทั้ง 10 รางวัล อันมีรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ คุณนพสิทธิ์เที่ยงธรรม Japan Expo Producer Award รางวัลการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ผ่านภาพยนตร์หรือละคร จนเป็นที่รู้จักในแวดวงชาวไทย คุณฐิติพันธ์รักษาสัตว์ Japan Expo Influencer Award รางวัลผู้ที่มีชื่อเสียงที่ชื่นชอบญี่ปุ่น วงละอองฟอง Japan Expo Music Relationship Award รางวัลส่งเสริมประเทศญี่ปุ่นให้เป็นที่รู้จักสาขาวงดนตรี คุณทิติมหาโยธารักษ์ Japan Expo Male Idol Award รางวัลไอดอลชายผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น คุณชดาธานด้านกุล Japan Expo Female Idol Award รางวัลไอดอลสาวผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น คุณสุรเดชพินิวัฒน์คุณวโรดมเข็มมนทา คุณพานุวัฒน์เกิดทองทวี Japan Expo Group Idol Award รางวัลไอดอลกลุ่มผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น คุณณภัทรอินใจเอื้อ Japan Expo Male Singer Award รางวัลนักร้องชายผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น คุณอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข Japan Expo Famous Thai Artist in Japan Award รางวัลศิลปินไทยผู้มีผลงานในญี่ปุ่น คุณธนพัฒน์กาวิละ Japan Expo Actor Award รางวัลนักแสดงชายผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น คุณมุกดานรินทร์รัก Japan Expo Actress Award รางวัลนักแสดงหญิงผู้ชื่นชอบญี่ปุ่น ซึ่งรางวัลอันทรงคุณค่านี้มอบโดยสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย แล้วพบกับทั้ง 10 ท่านได้ในงาน Japan Expo Thailand 2022 วันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมนี้ ณ ศูนย์การค้า centralwOrld จัดโดยบริษัท GyuCreative